เอาละครับกลับมากับแฉแต่เช้า
อะไรฮะ
และแน่นอนในช่อง จี เอ็ม เอ็ม วัน นะฮะช่องวันเนี่ยจะมีรายการใหม่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นการรวมเอาสุดยอดของเดอะสตาร์
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
GunNapatr นะครับยายแก้ม
ค่ะ
อืม
คุณโดม
อืม
นะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือ คุณไอ้ตั้ม
ตั้มตั้ม
น้องตั้ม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 
คุณคุณตั้มคุณตั้ม คุณตั้มคุณตั้ม
มาเป็นพิธีกรร่วมกันทำไมฮะเป็นนักร้องไม่มีจะกินหรือยังไงถึงต้องมาเป็นพิธีกร ขอต้อนรับสู่แฉแต่เช้าครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
วีดเลย
มาเสียงเจ้าเลยนะฮะสวัสดีนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ
นะฮัลโหล
สวัสดีครับ
เออ
อ่าได้ยินไหมฮะ
ไม่ทราบว่าเป็นนักร้องไม่พอกินหรือยังไงฮะมาทำรายการทีวีทำไมมาแย่งอาชีพพวกฉันทำไม
ไม่พอกินคือจริงพอฮะแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนได้ ได้มีความสุขกับ
อื
กับรูปแบบของรายการที่
ม
อ่า
เป็นพวกเราสี่โพธิ์ดำนะครับมากขึ้นนะฮะ
นี่ ฮะ
ใช่ครับ
คือสี่โพธิ์ดำเคยประสบความสำเร็จสูงมากในคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำ
อ๋อ
นะ
ใช่ครับใช่
วันนี้มันมาเป็นรายการทีวีรูปแบบรายการมันจะเป็นยังไงฮะ
รูปแบบรายการเนี่ยจะเป็นลักษณะของ sing show ครับพี่มดดำฮะ sing show นี่คือด้วยความที่เราทั้งสี่คนเนี่ยเป็นเป็นนักร้องนะฮะแล้วก็เหมือนกับมีความสามารถในการร้องเพลงที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวก็
อืม
นั่นนั่นไงนั่นไง
เลยรู้สึกว่า อยากจะมีรายการที่เป็นรูปแบบของ
นั่นไง คือสรุปมึงไม่มีใครอวยมึงก็อวยกันเองอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใจเย็นค่ะมดดำค่ะ
เออ
นั่นแหละก็คือก็คือรูปแบบของ
อะ
sing show เนี่ยคือเราจะมี มีการทอล์กโชว์มีการพูดคุยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเรื่องเน้นในเรื่องของการร้องเพลงกับแขกรับเชิญต่างๆที่มาในแต่ละ
อืมอืม
week แล้วก็แล้วก็จะนำเพลงของศิลปินที่ที่มารับเชิญเนี่ยนำมาทำ เพลงของเขาเนี่ยเอามา arrange ใหม่นะครับมามา cover ใหม่ให้มีความพิเศษมากขึ้นในแต่ละ
อืม
week ด้วยนะครับ
อืม
นะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็มันถึงจะเป็นแบบเหมือนกับการดูคอนเสิร์ตในรูปแบบใหม่ทางผ่านจอทีวีถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆเลยฮะจำลองมาเล็กๆแล้วก็เป็นแบบว่าให้ทุกคนได้ได้ดูกันแล้วก็แบบ จะมี part ของของละครด้วยฮะซึ่งแขกรับเชิญเนี่ยจะมาร่วมเล่นละครกับเราในทุกๆสัปดาห์ด้วย
อืม
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นแบบละครแบบ musical อะไรอย่างงี้ป่ะฮะหรือไม่เกี่ยว
ใช่ครับใช่ฮะ เออไม่ถึงขนาด musical ครับกึ่งๆก็คือจริงๆแล้วคล้ายๆอ่ะเพราะว่าเล่นเล่นในรูปแบบของบนเวทีคอนเสิร์ตนะครับที่เราจัดแบบว่า
อืม
ในรายการนี้นะฮะ
อื
อืม
ใช่ครับ
ม
อืม
ต้องถามอย่างนี้ฮะว่าความพิเศษของรายการนี้เขาบอกว่าที่จริงแล้วมีการเตรียมตัวกันมาเป็นปีแล้ว
โอ้โหใช่ครับคือว่า ด้วยความด้วยความยากในการที่หลายๆคนเนี่ยคือไม่เคยไม่เคยมีการเป็นพิธีกรมาก่อนอย่างผมพี่แก้มนะฮะก็คือแบบ
อืม
อืม
ต้องมีการฝึกจังหวะต่างๆให้
ค่ะ
ให้เข้าใจว่าการเป็นพิธีกรแบบที่เก่งๆอย่างพี่มดดำ
โอ้ย
โอ้ยตายตายตาย
โมอะไรเงี้ย ทำยังไงหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีของเขาเนี่ยเรา
ว่าอีบ้าอีบ้า
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือเราต้องแบบมีการฝึกฝนกันแล้วก็การเตรียมตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการ เอ่อทำเพลงครับทำเพลงแล้วก็เรื่องของอารมณ์ที่ที่พี่บอยเนี่ยลงมาลงมาดูรายละเอียดตรงนี้เองด้วยในการกำกับในการ
อืม ค่ะ
ในการถ่ายทำในช่วงวิแรกๆนี้นะครับผมให้ให้เรารู้สึกว่า
อืม
ในทุกๆเพลงที่เราร้องในรายการนี้มันต้องมันต้องมีความพิเศษที่ที่ไม่ต่างไม่เหมือนกับการร้องเพลงทั่วๆไป
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันมันคือการร้องเพลงกับแขกรับเชิญแล้วก็มันต้องมีแบบ อารมณ์ที่ ที่ส่งไปถึงคนในห้องส่งแล้วก็ส่งไปถึงคนทางบ้านด้วย
คืออย่างที่บอกกันว่าอย่างที่กันบุ๊กเมื่อกี้นี้ว่ารายการนี้ไม่ไม่ใช่รายการธรรมดาแน่นอน
อืม ครับ
ครับ
มันเป็นรายการที่จะต้องแบบว่าคุณบอยลงมาดูเองด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็จะต้องส่งอารมณ์เนี่ย
อืม
ไปถึงคนดูด้วย
ครับ
ใช่ครับ
มันจะยากตรงนั้นแหละถูกต้องไหมฮะ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเคย เคยร้องเพลงแล้วก็แล้วก็จับทอล์กโชว์ขำๆแต่บนเวทีคอนเสิร์ตอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะถ่ายทอดไอไอความขำไอความฮาไอความน่ารักหรือว่าความเพราะของเพลงตรงเนี้ย
ค่ะ
อืมอืม
ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านในในรูปแบบรายการเนี่ยมันต้องมีการถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งยากขึ้นกว่าเดิม
อ
ค่ะ
ใช่
อื
ืม
ม
นะฮะแน่นอนว่าสี่พิธีกรเป็นคนดำเนินรายการ
ครับ
ถามจริงๆเถอะหลังจากทำงานด้วยกันมาแล้วเขาบอกโอ้โหพวกคุณพวก
สนิทกันมาก
สนิทกันมากแทบจะย้ายทุกคนย้ายไปอยู่บ้านคุณกันหมดแล้วเหรอ
มากฮะ <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดย้ายแต่ว่าก็มาเจอกันบ่อยเกือบทั่วอาทิตย์แหละอะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
แล้ว
คืออย่างนี้มีการเตรียมมุกเตรียมอะไรกันไหมคะน้องน้องการขา
ครับ
มีการนัดมุกนัดบทอะไรกันไหมคะอย่างนี้
เออมัน มีซ้อมเสริมอะไรกันก่อนไหมฮะก่อนเข้ารายการ
ซ้อมกันอยู่แล้วครับจริงๆแล้วซ้อมหนักมากครับก่อน
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะทำการอัดรายการในแต่ละวีคเนี่ยจะมีการ เอ่อนัดซ้อมเรื่องของการการทำเพลงเรื่องของการซ้อมบทเอ่อ part ละครหรือว่า
ค่ะ
อืม
ซ้อมมุกต่างๆในการที่จะไปอัดวันจริงเนี่ยคือใช้เวลาค่อนข้างจะหลายวันอยู่เหมือนกันครับเพราะ
อืมอืม
อืม
ว่าทุกคนแบบว่าเต็มที่มากๆกับกับรายการนี้
อืม
ค่ะ
คือตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสเห็นเด็กๆเตรียมตัวกันสำหรับรายการนี้นะฮะ
ค่ะ
อืม
อยากจะบอกว่ามันเต็มที่กันมากๆเลย
อืม
อืม
แล้วคือ
ครับ
ที่จริงรายการนี้ต้องออกอากาศมาพอสมควรเขาบอกยังไม่ดียังปรับไม่ดีจนเพิ่งมาได้ออกอากาศปีนี้ถูกต้องไหมฮะ
อืม
ถูกต้องฮะถูกต้อง
อืม
เออ
ฮะ
คือเด็กๆเต็มทำกันเต็มที่มาก
คือเอาง่ายๆเหมือนโชว์แล้วก็มาอยู่ในรายการทีวีว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
อืมอืมนะฮะแน่นอนว่ารายการนี้จะเริ่มขึ้นในวันนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเริ่มขึ้นคืนนี้นะฮะวันนี้ในวันพุธ ที่สี่กุมภาพันธ์นะครับผมก็เริ่มเริ่มเทปแรกเลยคือทุกๆคืนวันพุธนะฮะสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันนะครับเป็นก็คืนแรกแล้วก็ นัดกันมาแล้วฮะคืนนี้นะก็มาดูกันที่บ้านอีกแล้วครับ
มาแกเข้ามาบ้านแกแกไม่ให้เขานั่งโซฟาอีกเพราะโซฟามัน
อืม
เออ
ห่วงเหลือเกิน
ให้นั่งแล้วให้นั่ง
หรอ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 
วันนั้นวันนั้นผมดูรายการอยู่ถามจริงโซฟาตัวนั้นนี่กี่แสนเนี่ยคุณฮะห่วงมาก
มันก็นิดหน่อยครับไม่ต้อง
<laughs>
ครับผม
โอ้ฉันอยากให้แบบว่าไอ้แก้มกินอะไรแล้วทำหกใส่โซฟาจังเลยฉันขอฉันแช่งอะไรส่วนใหญ่มันเกิดในการ
ไม่มีฮะเพราะว่าคือทุกคน
เดี๋ยววันนี้ไอ้แก้มมันเอาน้ำไปกินแล้วมันหกใส่โซฟาแกจึงหัวเราะให้
อืม
ไม่มีทางเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนเหมือนว่าเป็น
เออ
อัตโนมัติไปแล้วคือพอนั่งปุ๊บเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยทำ
ว่า
ห้ามนั่ง
อะไรไม่ได้
เอ
เอ
อ
<laughs>
นะ
อ
และแน่นอนหลังจากที่ทำห้องอัดเสียงมาเนี่ยในรายก็จะได้ใช้ห้องอัดเสียงกับรายการนี้มากขึ้นไหมฮะ
เอาทำที่บ้านเลยเหรอ
โอ้หมดไปหลายล้านเลย
ต้องฮะ ถูกต้องก็เคยได้ได้มีโอกาสใช้ใช้ในการทำงานของรายการนี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็
โอ้
ค่ะ
แบบนัดนัดบางทีต้องขออนุญาตแบบนัดคุณครูมาซ้อมเพลงกันที่บ้านหลังนี้ก็แบบอุปกรณ์ก็ดีใช่ครับ
อืม คือเขาจะเต็มที่กับอาชีพเต็มที่ณวันนี้คุณการคุณรับทำเพลงประกอบละครละครด้วยเหรอตัวเนี้ย
อืม
เออนะฮะ
เดี๋ยวนี้คุณมีคนอยากจะให้คุณทำเพลงประกอบละครละครคุณทำให้ได้ไหม
ได้นะได้ครับโอ้โหวันนั้นไปรายการโอ้โหคือผมรออยู่ฮะตอนนี้รออยู่
อ่านี่ไงนะฮะว่ากันไปวันนี้อีกบทบาทหนึ่งของน้องอยากจะบอกว่าเขาเต็มที่มากๆกับรายการสี่โพธิ์ดำอ่ะให้ฝากซะหน่อยครับวันนี้วันแรกแล้วฮะ
อื ม
ครับผมก็ขอฝากรายการสี่โพธิ์ดำนะครับผมฝากที่ พวกเราทุกคนนะครับทั้งกันนะครับพี่แก้มน้องโดมน้องตั้มแล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงพี่บอยที่ลงมาใส่ใจรายละเอียดตรงนี้มากๆเนี่ยนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกันนะครับผมในค่ำคืนก่อนนอนในทุกคืนวันพุธนะฮะสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันนะครับก็วันนี้ประเดิมวันแรกแล้วฝากติดตามด้วยนะ
ค่ะ
อ่
ครับ
ครับสรุปวันนี้จะชวนแฟนมาดูที่บ้านป่ะฮะแฟนดาราช่องเจ็ดนะฮะ
า เขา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 โสดเปล่ามีข่าวมา
แฟนดาราช่องเจ็ดจะมานั่งดูด้วยหรือเปล่า
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีแฟน
เหรอฮะ อีกัน
ไม่มีแฟนไม่มีแฟน
อีกัน
เออไม่แฟนนี่
สรุปแฟนดาราช่องเจ็ดไม่ชวนมาดูทำพิธีกรเหรอ
เอ้ยสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
<laughs>
คลื่นคลื่นแทรกนะคลื่นแทรก
ขึ้นแทรกขึ้นแทรก
เอาละครับแน่นอนติดตามน้องๆที่ จี เอ็ม เอ็ม วัน นะฮะช่องสี่สิบเอ็ดทาง True Vision ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็มัน
ช่องวันครับใช่ครับช่องวัน
ช่องวันช่องวัน
ช่องวัน มันเลขเบอร์อะไร
ครับ
สี่สิบเอ็ด
เลข
สี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
เออบ้านฉันดูสี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ่า
อืม
ถูกต้องป่ะ
เนี่ยเนี่ยบางอย่างบางอย่างของพิธีกรเนี่ยเราจะไม่เอาเป็นแบบอย่างเพราะเรื่องของข้อมูลอะไรเงี้ยเราต้องเราต้องเป๊ะเราต้องแน่น
ใช่ใช่
อ่า
นะครับช่องวันนะสี่สิบหรือว่าสามสิบเอ็ด
เฮ้ย กูหมายถึงว่าดูตัวช่องที่ True Vision ดูเบอร์สี่สิบเอ็ดเว้ย
กล่องกล่องเออ
อีบ้า
กล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด
จี เอ็ม เอ็ม เบอร์อะไร
จี เอ็ม เอ็ม แซด ดีกว่า
นะโอโอเคขอบคุณนะครับน้องครับขอประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับผม ขอบคุณมากมาก
ครับเดี๋ยวพี่
ครับ
สวัสดีค่
จะดูนะ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ะ
ต้องรีบไล่ไปเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นออกมาอีก
เออ
นะ
โอ้เปิดช่องว่างไม่ได้เลยคุณกันนี่